เอาละครับไปดูในเรื่องของ กฎหมายใหม่อีกอันหนึ่งนะครับซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัตินะครับอันนี้อนุมัติให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตอบจ
อืม ครับ
นะครับต้องมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการคลังของหน่วยงานตัวเองให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างชัดเจนและทั่วถึงมากขึ้น
อืม ครับ
ซึ่งก็จะมีแปดด้านเลยอันนี้คือบังคับเลย
อืม
คุณต้องทำเรื่องนี้ให้มันชัดเจน
คือถ้าสมมุติว่าประชาชนสงสัยว่า เอ๊ะ ตามถนนเส้นนี้ใช้งบประมาณเท่าไรยังไง อย่างงี้สามารถไปขอข้อมูลได้
อ่า ชัดเจนเลย
อ๋อครับ
ถ้าไม่ให้มีความผิด
มีความผิดด้วย
อ่าซึ่งทั้งแปดด้านที่ต้องมีการ ให้ข้อมูลกับประชาชนอย่างโปร่งใสมากขึ้น
ครับ
แล้วเขาจะมีตัวชี้วัดเลยนะว่าคุณต้องไปทำจริงนะ
อืม
ก็มีหนึ่งนะครับด้านรายได้นะครับว่าการจัดเก็บรายได้เป็นยังไงนะครับ
อืม
ด้านที่สองคือด้านการเงินนะครับการชำระเงิน นะครับการรับเงินการจ่ายเงิน ด้านที่สามด้านงบประมาณรายจ่ายนะครับก็
ครับ
ใช้เงินไปทำอะไรบ้าง
อืม
คุ้มค่าเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน ด้านที่สี่อันนี้สำคัญการจัดซื้อจัดจ้างนี่อันนี้
นี่แหละผมว่าอันนี้แหละ
อันเนี้ยจะมีปัญหามีร้องเรียนเยอะ
ใช่ๆ
คือต้องมีการเปิดเผยข้อมูลที่ชัดเจนและโปร่งใสมากขึ้น
ครับ อืม
ด้านที่ห้าด้านการบัญชีและสินทรัพย์นะครับอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อ ทรัพยากรบางอย่างที่อยู่ในความดูแลของเทศบาลอบต
ครับ
บางอย่างก็ต้องใช้ให้มันคุ้มค่า
อืม
นะครับด้านที่หกด้านการกำกับดูแลตัวเองการควบคุมภายในการป้องกันการทุจริต ด้านที่เจ็ดการก่อหนี้ระยะยาวนะครับมีการประเมินความคุ้มค่าของโครงการก็คือบางที เทศบาลเนี่ยสามารถไปกู้เงิน ล่วงหน้ามาได้เพื่อทำอย่างนู้นอย่างนี้
อืม
ก็ต้องเปิดเผยชัดเจนว่า ไปกู้มาเนี่ยแล้วมันคุ้มค่าไหมเพราะมันเป็นการก่อหนี้ระยะยาว
อืม โอ้
ต้องตั้งงบประมาณไปใช้เงินคืน
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะอยากจะทำอะไรก็ตามอำเภอใจไม่ได้ต้องชัดเจนว่ามันคุ้มไหมจะกู้เงินระยะยาวมาทำนู่นทำนี่
อืม
ประชาชนจะได้ตรวจสอบได้และร่วมกันเป็นหูเป็นตา
ครับ โอ้
และด้านที่แปดนะครับด้านเงินสะสมนะครับก็ต้องมีการใช้เงินสะสมตามวัตถุประสงค์และรักษาระดับของเงินสะสมเพื่อเสถียรภาพทางการคลัง
อืม
คือบางแห่งมีเงินสะสมก็จะใช้ตามอำเภอใจไม่ได้ก็ต้องมีการชี้แจงอย่างชัดเจน
ครับ
ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้มีช่องทางในการร่วมกันตรวจสอบ
อืม
การใช้จ่ายเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ของท่าน
ครับ
ว่า คุ้มค่าไหมเหมาะสมไหมมีการทุจริตไหม
อืม อืม
นะครับซึ่งประชาชนในพื้นที่เนี่ยเอาตรงๆคือเขารู้ดีที่สุดนะ ว่าเทศบาลอปทของเราเนี่ย ทำงานอะไรบ้าง
ใช่
คุ้มค่าเหมาะสมหรือเปล่า
อยู่ในสายตาเขานั่นแหละ
ใช่เพราะเขาจะรู้อยู่แล้วว่า
อืม
สมมติจะทำตรงนี้ คนได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
อืม
อ่าจะสร้างไอ้นั่นจะซ่อมไอ้นี่ แท้จริงแล้วใครได้ประโยชน์
หรืออย่างกรณี
และไปจัดจ้างใครมา
กรณีบางทีแบบถนนแบบผ่านหน้าบ้านเขาอะครับพี่ต้น
ครับ
แล้วผ่านไปสักประมาณแค่สามเดือน
อืม
พังแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว
ใช่
อย่างเนี้ยเขาก็สามารถขอดูข้อมูลได้ใช่ไหม
ใช่ ว่าว่าคุณไปจ้างใคร แล้วสัญญาเป็นยังไง
อา
แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
อืม ครับ
หรือว่าบางทีเนี่ย หลายแห่งปัญหาเดียวกันคือบางทีมี อาจจะมีบ้านคนอยู่ไม่เยอะ
อืม
โอ้แต่คุณไปพัฒนาคุณไปสร้างนู่นสร้างนี่ซะเยอะแยะมากมายเลย
ผิดปกติแล้ว
ขณะที่บางจุดเนี่ยชุมชนคนเยอะ แต่อาจจะแทบไม่ได้สร้างอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
อืม อา
แบบนี้ก็เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าไปขอข้อมูลเพื่อความชัดเจนและก็ตรวจสอบร่วมกันได้
อา อันนี้ดีเห็นด้วยนะครับ
โอ้อันนี้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
อืม